iPad Gen 10 256 กับ iPad Gen 11 128 ราคาในตะกร้าตอนนี้เนี่ยที่ใกล้กันเลือกตัวไหนถึงจะคุ้ม ก็ถ้าคุ้มเรื่องความเร็วความแรงนะครับ แล้วก็ไปได้ไกลกว่าเนี่ยแน่นอนยังไงก็ต้องเป็น iPad Gen 11 นะครับที่ชิปก็แรงกว่าชิปก็เป็น A16 นะครับส่วนตัวของ Gen 10 เนี่ยโอเคแหละมันได้เรื่องความจุที่เยอะกว่านะครับแต่ชิปเป็นแค่ A14 ซึ่งมันก็ค่อนข้างเก่ามากๆนะครับความเร็วความแรงนี้เทียบกันไม่ได้เลย แต่ดีไซน์ภายนอกนะครับคือดีไซน์ทุกอย่างเหมือนกันต่างกันแค่คำว่า iPad ด้านหลังตัวนี้นะครับที่ตัว Gen 10 มีแต่ iPad Gen 11 ไม่มีเลยอย่างที่บอกไปครับใครใช้แอปเยอะเล่นเกมเยอะแนะนำว่าอาจจะต้องดูไปความจุ 256 แล้วกันสำหรับ Gen 10 แต่ก็ต้องดูว่าเราใช้เล่นเกมหนักแค่ไหน ถ้าหนักยังไงก็ต้องยกให้ Gen 11 อยู่ดี แล้วก็ไปดันความจุเอา แค่นั้นเลยครับ สุดท้ายนะครับใครอยากได้ความใหม่แล้วก็แรงอัปเดตได้ไกลกว่า แนะนำว่าเป็น iPad Gen 11 ตัวเริ่มต้นเลยครับ 128 กิกสำหรับคนไม่ได้ใช้ความจุเยอะเนาะหรือถ้าใครชอบความจุเยอะแล้วก็ไม่ได้ใช้งานหนักก็เป็น iPad Gen 10 256 ในตะกร้าได้เลยครับซึ่งราคา 2 ตัวนี้ใกล้กันมากๆครับเลือกเอาแล้วกันตามการใช้งานครับแต่ขอให้กดในตะกร้าตรงนี้นะยังไงใครเลือกได้แล้วนะครับก็คอมเมนต์บอกในตะกร้าได้เลยนะครับเป็นไปได้เนี่ยเอาตัวใหม่ตัวแรงไปดีกว่าแล้วก็ไปดันความจุเอานะครับถึงจะคุ้มสุด